สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าคือเก่า คอกงัวคือเก่า มาเอาอาหารให้งัวนี่ ข้าวโพดสับ หมักให้งัว โอ้ อิหยังอะลูก หือ อยากดมหยัง ต้นกล้วย กินติล่ะ กิน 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 กินหลายๆ เร็วๆ กินหลายๆ ลูก มาอีกแล้ว มาดม อยากเล่นนำ กินเข้าไปเร็วๆ เดี๋ยวยามมื้อแลงค่อยกินหญ้า ยามเช้ากินอันนี้ไปก่อน กินข้าวโพดหมัก กินเฟืองไปก่อน กิน กินลูกกิน โอ้ย งามตา ใบไผ่ ใบกล้วย น้องใบกล้วย กำลังอ้วน กำลังอ้วน กินหลายๆ ลูก ใบกล้วย กินหลายๆ แยกนมมาเร็วๆ แยกนมมา เดี๋ยวสิจ่อยเด้ กินหลายๆ แซ่บๆ แดดเริ่มมาแล้ว สิเข้าไปหานางใบไผ่ก่อน ใบไผ่ ใบไผ่เอ้ย กินหลายๆ ลูก กินหลายๆ กินหลายๆ หลายๆ แล้วก็กินหลายๆ เด้อ กินหลายๆ ลูก กินหลายๆ ของดี มีประโยชน์ ของโปรด ประโยชน์เยอะ กินลูกกิน งามตา งามตา กินหลายๆ ลูก กินหลายๆ สิได้อ้วนๆ ลูกสิได้แข็งแรง เอาไว้ใหญ่ๆ เด้อ กินลูกกิน กินหลายๆ กินหลายๆ ทางพุ้นก็เปิดสปริงเกอร์หดน้ำหญ้าไว้ หญ้าก็ตัดให้กินซุมื้อ จนสิยาวทันบ่นี่ ทางนี้ก็ได้กินอยู่ ก็เลยหาข้าวโพดสับหมักมาเสริมไว้ก่อน สิยาวบ่ทัน สิหว่านเพิ่มก็ยังบ่ทันได้หว่าน เอากินลูกกิน กิน ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณทุกการรับชม การกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ